แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
โรงเรียนบ้านแหลมสอม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบเจ็ด หมู่หนึ่ง ตำบลแหลมสอม อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตหนึ่ง ภายใต้การบริหารงานโดยนายวรัตน์หูเขียว เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม และชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีครูและบุคลากรจำนวน สิบหก คน นักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คน โรงเรียนได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนในสถานศึกษาด้วยความมุ่งมั่น สืบสานตามพระราชดำริ และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สานต่อพระราชปณิธาน ซึ่งสอดคล้องกับพระบรมราโชวาทด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่สิบ จนได้รับการประกาศโดยกระทรวงศึกษาธิการ ให้เป็นสถานศึกษาพอเพียง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงขอรับการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โดยมีความพร้อมในด้านต่างๆดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านบุคลากร หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้บริหาร ผู้บริหารสถานศึกษา นายวรัตน์หูเขียว เกิดในครอบครัวเกษตรกรรม มีบุปการีเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิตแบบพอเพียง พึ่งตนเอง ขยัน และอดทน มีภูมิคุ้มกัน และอบรมส่งเสียให้ลูกๆเป็นคนดี มีศีลธรรม มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ได้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ ฝึกอบรมในหน่วยงานต่างๆ ทำให้มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้องชัดเจน ได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการบริหารสถานศึกษา เพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาครั้งนี้ ด้านบริหารงานวิชาการ มีการพัฒนาหลักสูตร จัดทำแผนการเรียนรู้บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ พร้อมทั้งส่งเสริมสนับสนุน กิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในกลุ่มครูแกนนำ เกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างให้ผู้เรียนมีอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ด้านการบริหารงานงบประมาณ บริหารงานภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย มีการจัดสรรงบประมาณอย่างโปร่งใส ตรวจสอบได้ มีการใช้จ่ายงบประมาณอย่างประหยัดและให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อราชการ ด้านการบริหารงานบุคคล ได้สนับสนุนพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง ทำให้ครูมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการปฏิบัติงาน และเกิดความร่วมมือร่วมใจในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ภายนอกสถานศึกษา สร้างขวัญกำลังใจพร้อมทั้งส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความก้าวหน้าในวิชาชีพ นอกจากนี้ผู้บริหารยังมีบทบาทเป็นผู้นำและมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ได้พัฒนานวัตกรรมด้านการบริหารการศึกษา โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในรูปแบบแหลมสอมโมเดล จนเป็นที่ยอมรับของครู นักเรียน ภาคีเครือข่าย และหน่วยงานภายนอก หนึ่งจุดสอง ครู ปัจจุบันมีครูและบุคลากรทั้งสิ้น สิบหก คน ทุกคนได้รับการพัฒนาองค์ความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ครูโรงเรียนบ้านแหลมสอมทุกคนเป็นครูแกนนำ ขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้อง ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิตตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง เป็นวิทยากรถ่ายทอดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้แก่ผู้ศึกษาดูงานได้ถูกต้อง มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้ฐานการเรียนรู้สู่การถอดบทเรียน คือ นางจารุวรรณกังแฮ นางปัญจรัตน์เมืองแก้ว กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและคณิตศาสตร์ ได้พัฒนาโครงงานถังขยะรีไซเคิล โดยใช้ฐานการเรียนรู้ ฐานสร้างสรรค์ถังขยะจากขวดน้ำพลาสติก พัฒนาผู้เรียนบนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเขตพื้นที่ และมีผลงานจนเป็นที่ยอมรับ หนึ่งจุดสาม นักเรียน นักเรียนได้รับการอบรมพัฒนาและปลูกฝังให้มีคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษาและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนดังนี้ วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนานักเรียนแกนนำ เพื่อพัฒนาสถานศึกษาพอเพียงเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา วันที่ สิบ มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนานักเรียนแกนนำ โครงการค่ายคุณธรรมน้อมนำความพอเพียง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนานักเรียนแกนนำ ฐานการเรียนรู้ฐานสร้างสรรค์ถังขยะจากขวดน้ำพลาสติก พร้อมทั้งโรงเรียนเครือข่าย ขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้แก่โรงเรียนบ้านหาดเลา จากการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพนักเรียนผ่านกิจกรรมต่างๆ ส่งผลให้นักเรียนสามารถถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง โดยมีนักเรียนแกนนำทุกคนมีความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปฏิบัติตนเป็นนักเรียนแบบอย่างที่ดี มีส่วนร่วมในการถอดบทเรียน และขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ภายนอกสถานศึกษา และเด็กหญิงขวัญชนกสันพินิจ นักเรียนแกนนำ ได้รับรางวัลชนะเลิศ โครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทบูรณาการความรู้ทางคณิตศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ ระดับเขตพื้นที่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพนักเรียนผ่านกิจกรรมต่างๆ ส่งผลให้นักเรียนสามารถถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง โดยนักเรียนแกนนำทุกคนมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีส่วนร่วมในการขยายผลและขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ภายนอกสถานศึกษา หนึ่งจุดสี่ คณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียน ทุกท่านมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้อง ส่งผลให้การดำเนินงานตามภารกิจของโรงเรียน บรรลุตามวัตถุประสงค์เป็นไปตามแผนปฏิบัติประจำปี นอกจากนี้ยังมีส่วนร่วมในการส่งเสริมสนับสนุนนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการดำเนินชีวิต ได้รับรางวัล ได้รับการยกย่องเป็นที่ประจักษ์ ด้านที่สอง การจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพ สองจุดหนึ่ง ด้านอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม มีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบการใช้ปรับปรุงดูแลอาคารสถานที่ ทำให้อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนมีความสะอาด เรียบร้อย ปลอดภัย สะดวกต่อการจัดการเรียนรู้มีศูนย์ข้อมูลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ที่ประกอบด้วยองค์ความรู้ต่างๆ ได้แก่ องค์ความรู้ทางการเรียนรู้ การถอดบทเรียนผ่านการเรียนรู้หลักการทรงงาน ตัวอย่างในโครงการพระราชดำริ ศูนย์การพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ แผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อบ่มเพาะอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล สถานศึกษาดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมในสถานศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับดีเยี่ยม แหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ หรือกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง โรงเรียนมีฐานการเรียนรู้ที่เสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ที่สอดคล้องกับบริบท ภูมิสังคม ของโรงเรียนบ้านแหลมสอม โดยมีฐานการเรียนรู้จำนวน หก ฐานการเรียนรู้ดังนี้ ฐานไข่เค็มใบเตย ฐานกลอนสี่ชมพฤกษานานาพันธุ์ ฐานน้ำสมุนไพรมะเม่า ฐาน How to make sandwich ฐานสร้างสรรค์ถังขยะจากขวดน้ำพลาสติก ฐานสามัคคีรื่นเริงเถิดเทิงกลองยาว ฐานการเรียนรู้ทุกฐานสอดคล้องกับการเสริมสร้างผู้เรียนให้มีคุณสมบัติอันพึงประสงค์ ตามแนวพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ การศึกษาต้องมุ่งสร้างฐานให้แก่ผู้เรียนสี่ด้าน มีครูแกนนำและนักเรียนแกนนำประจำฐานการเรียนรู้ มีสื่ออุปกรณ์การเรียน มีแผนการจัดการเรียนรู้ และจัดกิจกรรมตามแผนอย่างถูกต้อง มีแบบประเมินความพึงพอใจในการใช้ฐานการเรียนรู้อย่างเป็นรูปธรรม มีองค์ความรู้ของฐานการเรียนรู้ และการถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่ สาม ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก สามจุดหนึ่ง ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่น ในการขยายผลขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนได้ขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ภายนอกสถานศึกษา มีการจัดทำบันทึกความเข้าใจร่วมกับภาคีเครือข่าย ขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมทั้งมีการประสานหน่วยงานองค์กรชุมชน สถานศึกษาเป็นเครือข่ายได้แก่ โรงเรียนบ้านหนองเจ็ดบาท โรงเรียนบ้านหาดเลา และขับเคลื่อนสู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการประกาศจากกระทรวงศึกษาธิการ เป็นสถานศึกษาพอเพียง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามจุดสอง ความสัมพันธ์ของหน่วยงานที่สังกัด และหรือหน่วยงานภายใน ภาครัฐ เอกชน ชุมชน โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ ในการสนับสนุนส่งเสริม และมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา ได้แก่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตหนึ่ง ได้ให้ดำเนินข้อเสนอแนะ ในการเตรียมความพร้อมในการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้การศึกษาเป็นอย่างดี สำนักงานเกษตรจังหวัดตรัง และสำนักงานเกษตรอำเภอปะเหลียน ได้เข้ามาให้คำแนะนำเรื่องการปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ และร่วมกันทำบันทึกข้อตกลงร่วมกัน เพื่อขยายผลและขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สำนักงานประมงอำเภอปะเหลียน และปศุสัตว์อำเภอปะเหลียน ได้ให้การสนับสนุนพันธุ์ปลา พันธุ์ไข่ไก่ มทบ สี่สาม ค่ายเทพสตรีศรีสุนทร ได้สนับสนุนพันธุ์ต้นกล้า พันธุ์ไม้ ให้โรงเรียนพร้อมทั้งสนับสนุนกำลังพลจัดอบรมให้ความรู้ และปรับปรุงพื้นที่เพาะปลูก จัดทำคอกปศุสัตว์ ผ่านโครงการทหารพันธุ์ดี อบต.แหลมสอม ให้การสนับสนุนงบ สปสช.สำนักงานศึกษาธิการภาค หก มอบปัจจัยการผลิตตามโครงการยกระดับโภชนาการเด็กอันดามันสู่ ไอ คิว มาตรฐาน กิจกรรมส่งเสริมการปลูกพืชผักปลอดภัย เพื่ออาหารกลางวันในโรงเรียน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มจังหวัดภาคใต้อันดามันได้แก่ เมล็ดพันธุ์พืช ก้อนเห็ด พันธุ์ไก่ไข่ พันธุ์เป็ดไข่ ปลาดุก และอาหารสำหรับสัตว์เลี้ยง ผลความสำเร็จของโรงเรียนบ้านแหลมสอม เกิดจากความร่วมมือระหว่างสถานศึกษา ชุมชน หน่วยงานต่างๆ ส่งผลให้โรงเรียนเป็นที่ยอมรับและมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ ได้รับการประกาศเป็นสถานศึกษาพอเพียง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รางวัลเสมาปปส สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนคุณธรรมระดับสองดาว โรงเรียนต้นแบบเกษตรเพื่ออาหารกลางวันตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดตรัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดีระดับภาคใต้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้เมื่อโรงเรียนบ้านแหลมสอมได้รับการประกาศให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาแล้ว โรงเรียนบ้านแหลมสอมมีแผนรองรับการศึกษาดูงาน โดยให้ผู้เข้าศึกษาดูงาน แจ้งจำนวนผู้เข้าศึกษาดูงาน แจ้งแหล่งเรียนรู้ ศูนย์การเรียนรู้ที่ต้องการเข้าศึกษา ให้สถานศึกษาทราบล่วงหน้าอย่างน้อยสองสัปดาห์ เพื่อได้กำหนดวัน ระยะเวลาในการศึกษาข้อมูล และผู้ติดต่อประสานงานให้ทราบอย่างชัดเจน เพื่อให้การบริหารงานมีประสิทธิภาพและเกิดความยั่งยืน โรงเรียนบ้านแหลมสอมจะแน่วแน่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาพัฒนาคุณภาพการศึกษา พัฒนาเด็กเยาวชน ตลอดจนพัฒนาสังคมและประเทศชาติ บนพื้นฐานของทางสายกลางและความไม่ประมาท คำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ตลอดจนใช้ความรู้ ความรอบคอบ และคุณธรรม ประกอบการวางแผนการตัดสินใจในการกระทำ และสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่เก้าสืบไป
ร่วมกันสร้างความดีด้วยใจและกาย ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา